เป็นตกลงอาการเป็นยังไงครับเนี่ยฮะ อาการเป็นยังไงครับเนี่ย
เวียนหัวครับหมอ
เวียนหัว
ครับ
คุณจบหูตาคอจมูกมาไม่เกี่ยวกับหัวงั้นเดี๋ยวผมตรวจเองแล้วกันนะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะทางพวกคุณนะนะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับพี่หมอบางทีเนี่ยการติดเชื้อในลำคอเนี่ยอาจจะแพร่กระจายไปสู่ประสาทส่วนกลางทำให้เวียนหัวได้เหมือนกันนะครับ
อืม เออจริง
อืมขอผมตรวจดูได้นะ
อ่าเชิญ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 ตามสบายตามสบายเต็มที่นะเต็มที่กันเลยนะ
อ่าขอผมตรวจก่อนนะ ผมช่วยครับอ้าปากครับอ้าปาก อ้าปากอ้าปากอ่าอ้ากว้างๆ อีกทีอีกที แลบลิ้นครับ โอเคอืมคอแดงจริงด้วยครับพี่หมอ
คอแดงมีกลิ่นหน่อย
แสดงกลิ่นไม่หน่อยกลิ่น
เยอะเยอะเยอะอ่าอ่า
จิตจิตเยอะใช้ได้
อือฮึ
คอแดงน่าจะ ติดเชื้อแน่นอนครับ
มีสิทธิ์
มีผลทำให้เวียนหัวได้แน่นอน
อ๋อมีสิทธิ์จริงๆของคุณว่าเออยังไงต่อ
อืม
ถ้าคุณจะแค่คออย่างเดียวมันไม่รู้เรื่องหรอกผมว่าตาก็มีผลครับ
อ๋อเหรอ
จริงจริงๆเพราะว่าสมมติถ้าแบบเชื้อโรคเข้าตาเนี่ยประสาทรับภาพของจอในตาเนี่ยมันจะทำให้เรามองอะไรแบบเบลอไป
อ๋องั้นเชิญคุณตรวจเชิญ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 คุณตรวจ
แล้วก็ทำให้เวียนหัวเดินทางไม่ตรงผม อ๋อผมว่าตามีปัญหา
ตาตาเอง
โอเค
ตลกนะ เออเออดีดีดี
ตรงตานี่เป็นคนที่มีวาสนาดีนะ
ไม่ได้
ไม่ดูลายตาได้
อ๋อโอ้โอ้ตาเห็นไหมผมว่าแล้วรูม่านตาขยายผิดปกติครับ
อ่าฮะ
อย่างนี้ก็คือมีอาการติดเชื้อแล้วก็ทำให้ประสาทตาการมองเห็นภาพมันเบลอไปแล้วก็เวียนหัวเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
อาจจะ
แต่ว่าบางทีแบบว่าถ้าจมูกอักเสบมีน้ำมูกเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะส่งผลต่อการเวียนหัวได้เหมือนกันนะ
เอาลองตรวจไหม
เดี๋ยวหมอจับหมอจับ
คุณลอง ตรวจคุณลองตรวจ
อ่ะ เดี๋ยวกันนะ
โอเคถ้าตรวจอะไรนี้ หมอมุดเข้าไปดูเลย
เฮ้ยแต่แต่เห็นแล้วเห็นแล้วว่าแบบจมูกเขาอักเสบจริง
อักเสบนะ
อืมเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเวียนหัวแน่นอน
ก็ไม่แน่
แต่ผมว่านะนะในความคิดผม คือเรื่องของแก้วหูหรือน้ำในหูอย่างนี้มันให้เวียนหัวได้เกิดน้ำในหูไม่เท่ากันถูกไหมครับ
ก็ ในทางหูใช่ใช่ใช่ไม่ได้เป็นไม่ได้
ไปดูดูแก้วหูด้วยเช็คที่หูด้วยดีกว่า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะลองเช็คเช็คลองดู
ให้ครบให้ครบ ขอดูหูเลยนะครับ โอ้โห
แก้วหูอักเสบเหรอครับ
ขี้หูเพียบครับ
เปลี่ยนไปดูทางอื่นนะครับคุณ
เช็ดหูด้วยครับ
ผมเป็นอะไรกันแน่ครับคุณหมอครับคือ หมอแต่ละคนก็บอกไม่เหมือนสักโรคเลยครับ ผมเวียนหัวนี่มันเกิดจากอะไรครับ
ผมตาจาก
คอหูหรือจมูก
หูนี่แหละครับ
จมูกครับ
คอแน่นอนคอแน่
จากหูเป็นหลักนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดเชื่อผม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับหมอครับ สรุปให้ชัดๆเลยครับ ผมเป็นอะไรครับ
เอางี้ให้ให้พี่หมอให้พี่หมอสรุปดีกว่าจากที่ผมวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะจากมีประสบการณ์มามากมากมากเลยเนี่ยนะคือแต่ละเฉพาะทางเนี่ย
หมอครับ
มันมีเหตุผลหมดเลยว่าพวกคุณผ่าตัดดีกว่าจะได้รู้ซึ้ง
เอาเอา เอา นอนก่อนเลยครับ
เชิญเชิญ
พี่ครับไปอนุสาวรีย์ครับ
อนุสาวรีย์เหรอ
ครับ
ไปไหนดีล่ะเท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทรไหมออกง่ายดีนะ
ครับ
ลงบางมดเสร็จปุ๊บไปเข้าเพชรบุรีเพชรบุรีปุ๊บบางสะพานยิงยาวเลย
โอ้ยดีเลยครับจะได้ไปกินอาหารทะเลที่ภูเก็ต พี่ครับผมจะไปทำไมล่ะครับผมจะไปอนุสาวรีย์ชัยครับพี่
อ๋ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหม
ครับ
น้องโชคดีนะน้องมาเจอพี่ตอนเนี้ย
ทำไมอะครับ
พี่ออกเวรแล้ว
อ๋อเหรอครับเวรอะไรพี่
ก็คือพี่มีอาชีพเสริมด้วยพี่เป็นเอ่อทำงานเกี่ยวพวกมูลนิธิอะไรเงี้ย
อืมโอ้โหพี่ครับทำงานมูลนิธิพี่นี่เป็นคนดีและขยันด้วยนะเนี่ยถึงแม้ว่าจะหน้าไม่ให้ก็เถอะ ดูผมล้อเล่นพี่
พี่ทำมูลนิธิร่วมกตเวที เก็บศพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
คือเราบางทีเรามีมาเรามีรถเราจะได้ใช้ประโยชน์จากรถได้ไงไม่งั้นเราเราจะรับผู้โดยสารแล้วเราก็เอาเก็บศพด้วย
ใช่ครับ
คือบางทีเราจอดปุ๊บเราก็เจอแล้วก็เก็บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่บอกว่าที่พี่เอารถนี่ให้รับผู้โดยสารแล้วก็เก็บศพด้วยครับ
ก็เนี่ยทุนวันสองอย่างเลย เฮ้ยน้องดูทางน่าน่าจะกลัวไม่ต้องกลัว คือสะอาดของพวกนี้มันไม่ใช่สองของตัวโปกน้อง
พี่ครับนี่ นี่น้ำอะไรครับพี่
อ๋อสงสัยมันสมองอะ
จริงครับพี่ เฮ้ย เอ้า พี่ครับแล้วแล้วพี่มาเหยียบเท้าผมทำไมล่ะครับ
โอ้ยเท้าพี่เหยียบคันเร่งกับเบรกอยู่นะ
จริงครับพี่
เออ
แล้วนี่เท้าใครล่ะครับ
เฮ้ย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วน้องเดี๋ยว นี่หาตั้งนานเนี่ยเขาเผาศพกันไม่ได้ขาดขาข้างซ้ายข้างหนึ่ง เจอแล้วเนี่ยเท้าเออน้องขอบคุณน้องมากเลยเจอตรงไหนวะเจอตรงไหนวะ
เจอตรงเท้าผมนี่ไงครับพี่
เขาหาไม่ชอบเลยน้องว่างๆช่วยหาหูข้างซ้ายหน่อยแล้วหูอีกข้าง
เอาเอาผมผมจะลงครับพี่ผมจะลง
เออน้องอย่าเพิ่งลงเลยเดี๋ยวพี่แวะมูลนิธิแป๊บนึงแล้วอยู่หลังรถเนี่ยสองศพเดี๋ยวพี่ต้องช่วยพี่เอาลงหน่อยนะ ไอ้ที่กินกินหุยเนี่ยไม่ใช่กินน้ำหอมนะกินกบ
เฮ้ยเอครับ เห็นเป๊กผลิตโชคป่ะ ฮะ ที่มาตามหาเป๊กผลิตโชคเนี่ย
โอ้โหจะตะโกนซะดังนี่เขานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่กับพี่แหละ
บ้าเปล่าใช่เหรอ
ก็จริงครับ
ผมเป็นครูเพลงนะ วัยรุ่นสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักพี่แล้ว อ่ะนักแต่งเพลงนี่รุ่นพี่หายไปเยอะ อาจารย์ดาวบ้านดอนในเวลาเขาร้องเพลงเนี่ยเขาจะมีเสียงออกจมูกเป็นนาสิกของเขา
อ๋อดีดีผมอยากเรียนร้องเพลงเหมือนกันครับ
เอาเอางั้นอาจารย์ดาวบ้านดอนสักท่อนนะ
ได้ครับ
ฟังนะเสียงมันจะมีนาสิกออกจมูกนะ <coughs> เล่เล่ เล่ เล่เจ้าช่างแปลเปลี่ยนผัน ก่อนแล้วเคยรักกันลองสิ เปลเปล เปล เปล ไม่ทำได้ไงอ่ะ นี่ถือว่าเป๊กทำได้นะ
ผมไม่ทราบไงครับ
เป็นนักร้องที่เลียนแบบยากมาก เอกลักษณ์คือออกจมูก แปลแปล เจ้าช่างแปลงั้นเอาแบบออกวัยรุ่นสักนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
รู้จักพี่อูธนาธรไหม
รู้ครับรู้ครับ
เอามาร้องแนวเสียงของดาวบ้านดอนเพลงหัวใจกระดาษ
เธอ หัวใจก็ได้
ลองดิ ลองดิ เด็กลองสิ
เธอ หัวใจก็ได้
โอ้โหเป๊กทำได้ไงเนี่ย นักร้องมันต้องอย่างนี้อย่างเป๊กนี่ทำได้ทุกอย่าง